เหตุความรุนแรงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานำไปสู่ความสูญเสียนะคะและอาจจะกำลังสะท้อนถึงนัยยะบางอย่างต่อกระบวนการพูดคุยสันติสุขค่ะทำให้ช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนฝ่ายความมั่นคงได้สั่งการให้เข้มงวดป้องกันเหตุรุนแรงหรือผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ ตำรวจตั้งด่านตรวจรถยนต์และจักรยานยนต์ตามเส้นทางเข้าออกตัวเมืองจังหวัดยะลาเพื่อตรวจค้นวัตถุต้องสงสัยและบุคคลตามเป้าหมายป้องกันผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ก่อความไม่สงบในพื้นที่เศรษฐกิจย่านการค้าและย่านชุมชน แม่ทัพภาคสี่ระบุค่ะว่าในช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าหรือกอรมนภาคสี่กำชับกองกำลังในพื้นที่ทุกหน่วยเพิ่มความเข้มงวดดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและสถานที่สำคัญเพื่อป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ก่อความไม่สงบ และให้กำลังทุกหน่วยอยู่ในความพร้อมเพื่อป้องกันในที่ตั้งและสามารถตอบโต้ได้เพื่อป้องกันฝ่ายตรงข้ามโจมตีฐานที่ตั้งช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนหรือเดือนถือศีลอดค่ะ
แต่สิ่งสำคัญคือความไม่ประมาทและก็มีความพร้อมในการตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามครับ แล้วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือว่า ในเดือนรอมฎอนหรือว่าหลังเดือนรอมฎอนในการช่วง วันฮารีรายองต่างเนี่ย ไม่ว่าเป็นเจ้าที่ฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองต่างเนี่ยก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมแล้วก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ และอาจตกเป็นเป้าหมายเป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามก็ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการพิทักษ์กำลังพลที่ทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ได้ออกไปนะเป็นการรักษาความปลอดภัยโดยตนเอง มาตรการรักษาความปลอดภัยโดยชุมชน มาตรการรักษาความปลอดภัยโดยเจ้าที่ของรัฐต่างๆนะครับ
ข้อมูลจากหน่วยงานด้านความมั่นคงพบสถิติความสูญเสียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แยกเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเสียชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบแปด คน บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเจ้าหน้าที่รัฐเสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด คน บาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ส่วนประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียชีวิต สี่สิบสอง คน บาดเจ็บ สี่สิบห้า คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเสียชีวิต สิบสาม คน บาดเจ็บ เจ็ดสิบสาม คน ขณะที่ผู้ก่อความไม่สงบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียชีวิต แปด คน และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสียชีวิต สี่ คนค่ะ